I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ จอห์นบาร์นแนะนำแนทฟิลิปให้ย้ายออกจากลิเวอร์พูลพร้อมชี้จะอยู่ไปทำไมถ้าไม่ได้ลงเล่น จอห์นบาร์นนะครับอดีตสตาร์ดังของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวนะครับว่าถึงเวลาแล้วที่แนทฟิลิปจะต้องเลือกหนทางในการย้ายออกจากลิเวอร์พูลเพื่อหาโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องและสร้างคุณค่าให้กับตัวของเขาเองเพราะณตอนนี้ตัวของเขาไม่ใช่นักเตะดาวรุ่งอีกต่อไปแล้วที่จะไม่สนใจอะไรและรอโอกาสพิสูจน์ตัวเอง โดยทางด้านจอห์นบาร์นนะครับก็ได้พูดเรื่องนี้ผ่านรายการพอดแคสต์ของตัวเองว่า ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่นัทฟิลิปจะต้องนึกถึงอนาคตของเขาให้มาก่อนเป็นอันดับแรกและเขาก็ไม่ควรที่จะมีความคิดที่จะมุ่งมั่นแต่จะพิสูจน์ตัวเองกับลิเวอร์พูลเพราะเขาไม่ใช่นักเตะดาวรุ่งของทีมอีกต่อไปแล้ว ผมเชื่อว่าณตอนนี้นัทฟิลิปรู้ตัวดีนะครับว่าถ้าหากเวอร์กิล ฟานไดค์โจโกเมสและโจมาติปหายจากอาการบาดเจ็บและพร้อมกลับมาลงสนามในฤดูกาลหน้าอีกครั้งสถานการณ์ของเขากับลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไร ใช่มันต้องเป็นแบบนั้นอย่างแน่นอนก็คือสถานการณ์ของเขาจะกลับกลายมาเป็นนักเตะตัวสำรองที่ไม่มีใครเหลียวมองอีกครั้งเหมือนกับช่วงที่ผ่านมาแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นตัวของนัทฟิลิปจะสามารถทำงานได้ดีมากกับลิเวอร์พูลและพาทีมเก็บคลีนชีทได้ถึง9นัดแต่สิ่งที่เขาทำมานั้นมันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยเมื่อนักเตะกองหลังตัวจริงของทีมหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาอีกครั้ง ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำนัทฟิลิปก็คือตัวเขาควรคิดเรื่องการหาต้นสังกัดใหม่ได้แล้วเพราะอยู่ไปตัวเขาก็ไม่ได้ลงเล่นดังนั้นเขาควรย้ายไปอยู่กับทีมที่ต้องการตัวเขามากกว่าและพร้อมที่จะให้โอกาสเขาลงสนามอย่างต่อเนื่องและผมก็เชื่อว่าจากฟอร์มการเล่นของเขานั้นน่าจะมีหลายทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สนใจอยากจะคว้าตัวไปร่วมทีมแบบถาวร ตอนนี้นัทฟิลิปนะครับมีอายุมากถึง 24 ปีแล้วและมันหมดเวลาแล้วที่ตัวเขาจะคิดแค่เรื่องพิสูจน์ตัวเองกับลิเวอร์พูลตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่ตัวเขาจะต้องก้าวเดินออกจากลิเวอร์พูลเพื่อความมั่นคงในอาชีพการงานของเขาและผมก็เชื่อว่าจากฟอร์มการเล่นของเขาที่ทำไว้กับลิเวอร์พูลน่าจะเป็นใบเบิกทางให้กับเขาได้พบกับทีมที่ดีที่สุดสำหรับตัวเขาและต้องการตัวเขาแบบจริงจังในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ โดยในตอนนี้ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลได้ตั้งค่าตัวของกองหลังจอมโขกรายนี้เอาไว้เป็นที่โลเลยแล้วที่ราคาเพียงแค่10 ล้านปอนด์เท่านั้น และสิ่งที่ผมได้ยินมาก็คือตัวเขาไม่อยากจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลแต่เชื่อได้ว่าสโมสรคงไม่มีทางเลือกและก็ไม่เลือกใช้งานเขาในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนและตัวผมก็รู้ดีว่าตัวของนัทฟิลิปนั้นมีความสามารถแต่ก็เชื่อได้เช่นกันนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปคงไม่เลือกใช้งานอย่างแน่นอนในฤดูกาลหน้าเพราะคู่เซนเตอร์แบ็กที่ถูกวางเอาไว้นั่นก็คือเวอร์กิล ฟานไดค์จะยืนจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้โดยมีโจโกเมสเป็นตัวสำรองดังนั้นเมื่อเขาไม่มีอนาคตกับทีมแล้วและจะไม่ได้ลงเล่นอีกต่อไปแล้วเขาก็ไม่ควรทนอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป และควรก้าวออกจากทีมเพื่อไปหาความท้าทายใหม่ๆกับสโมสรอื่นๆที่เห็นคุณค่าในตัวของเขาได้แล้วจอห์นบาร์นกล่าวทิ้งท้าย ลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอจำนวน 32 ล้านปอนด์ขอซื้อตัวราฟินญากองหน้าของลีดยูไนเต็ดในสัปดาห์หน้า แฟนบอลลิเวอร์พูลเตรียมตัวได้เฮกันอีกครั้งนะครับเมื่อมีรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับกำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการจำนวน 32 ล้านปอนด์ให้กับทางลีดยูไนเต็ดพิจารณาในช่วงสัปดาห์หน้าเพื่อขอซื้อตัวราฟินญ่าปีกตัวเก่งทีมชาติบราซิลมาร่วมทีมให้ได้ในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้โดยทางสื่อมองว่าลิเวอร์พูลไม่สามารถพลาดโอกาสที่ดีที่สุดในการคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทัพแม้ว่าภายในทีมจะมีปีกคุณภาพอย่างโมเมดซาลาห์และซาดิโอมาเน่อยู่ภายในทีมแล้วก็ตามที่ โดยรายงานนี้นะครับต้นตอก็มาจากทางฟุตบอลเดอะอินเทเลล่าและทางลิเวอร์พูลเอ็กโคก็ได้นำมาขยายต่อโดยระบุว่าสโมสรลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อหวังกระชับตัวราฟินญาสตาร์ของลีดยูไนเต็ดมาร่วมทีมให้ได้ในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้โดยลิเวอร์พูลกระตือรือร้นที่จะทุ่มเงินจำนวน 32 ล้านปอนด์ให้กับทางลีดยูไนเต็ดพิจารณาสำหรับเป็นค่าตัวของราฟินญาและก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่ทางลีดยูไนเต็ด กำลังจะพิจารณาปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมถ้าหากได้ราคาสูงตามที่ตกเป็นข่าว โดยราฟินญานะครับสร้างความประทับใจในทันทีในฤดูกาลแรกที่เจ้าตัวได้มีโอกาสสัมผัสฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหลังจากย้ายมาจากสโมสรแรนส์ ทีมดังในลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยค่าตัว 21 ล้านยูโรซึ่งถือว่าเป็นสถิติการย้ายทีมที่แพงที่สุดของลีดยูไนเต็ดในฤดูกาลแรกในศึกพรีเมียร์ลีกโดยราฟินญาทำไปถึง 6 ประตูกับ 9 แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด 30 เกมในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมจนทำให้ตกเป็นเป้าหมายของทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรป ในทันทีนะครับและจากข่าวที่ออกมานั้นก็ดูเหมือนว่าราฟินญามีความสนิทสนมกับโรเบโต เฟอร์มิโนกองหน้าหมายเลข 9 ของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากนั่นเพราะบอบบี้โรเบโต เฟอร์มิโนคือเพื่อนร่วมทีมชาติบราซิลคนแรกที่ส่งข้อความมาแสดงความยินดีกับเจ้าตัวในวันแรกที่เขาย้ายมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับลีดยูไนเต็ดและความสัมพันธ์ที่ดีของทั้งสองคนนี้อาจเป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญที่ทำให้ราฟินญาเลือกย้ายซบลิเวอร์พูล เขาเป็นเพื่อนที่ยอดเยี่ยมของผมเขาส่ง message มาหาผมในวันที่ผมย้ายสู่ลีดยูไนเต็ดเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและเราสองคนคุยกันตลอดเวลาแม้จะอยู่กันคนละทีมราฟินญาให้สัมภาษณ์เมื่อช่วงสัปดาห์ก่อน โดยณตอนนี้มีการมองว่านักเตะ รายที่ 2 ที่ลิเวอร์พูลอาจจะคว้าตัวเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ต่อจากอิบราฮิมาโกนาเต้น่าจะเป็นราฟินญาสตาร์ดังของลีดยูไนเต็ดนั่นพอลิเวอร์พูลกำลังเตรียมตัวที่จะยื่นข้อเสนอให้กับทางลีดยูไนเต็ดพิจารณาในสัปดาห์หน้าและเชื่อว่าทีมลีดยูไนเต็ดคงไม่กล้าปฏิเสธข้อเสนอนี้ของทางลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน เพราะพวกเขาได้กำไรถึง 2 เท่าตัวเลยทีเดียวกับการทำธุรกิจในครั้งนี้นะฮะ เจอร์ราร์ดมาแรงเต็งคุมเอเวอร์ตันแทนคาร์โลอันเชลติที่ใกล้เปิดตัวกับเรอัลมาดริด สตีเวนเจอร์ราร์ดอดีตกัปตันทีมของลิเวอร์พูลกลายเป็นเต็งหนึ่งที่จะเข้ามารับงานคุมทีมเอเวอร์ตันต่อจากคาร์โลอันเชลติที่กำลังเตรียมที่จะย้ายไปเป็นผู้จัดการทีมเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่ของศึกลาลีกาสเปนอีกครั้งตามการรายงานจากลิเวอร์พูลอีโค หลังจากที่เซเนดินซีดานประกาศแยกทางกับราชันชุดขาวเมื่อไม่กี่วันก่อนก็มีรายงานว่าบอร์ดบริหารของทีมได้เดินหน้าทาบทามอาเชคาร์โลอันเชลติให้กลับมารับงานในถิ่นซานติโกเบอร์นาบิวอีกครั้ง รายงานดังกล่าวยังระบุด้วยว่ากุนซือชาวอิตาเลียนใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกับทางเรอัลมาดริดและเตรียมเปิดตัวเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ในไม่ช้านี้ซึ่งจะทำให้ตำแหน่งนายใหญ่ของเอเวอร์ตันนั้นว่างลงทันที เดอะแอตแลนติกนะครับสื่อดังเมืองผู้ดีกล่าวว่าบอร์ดบริหารของทีมทอฟฟี่เมนได้ list รายชื่อ 6 ผู้จัดการทีมที่จะเข้ามารับงานต่อจากอันเชแล้วโดยหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของสตีเวน เจอร์ราร์ดตำนานกัปตันทีมของลิเวอร์พูลรวมอยู่ด้วย สตีวีจีนะฮะเพิ่งพาทีมกลาสโกว์เรนเจอร์กลับมาเป็นแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปีและพาทีมจบฤดูกาลแบบไร้พ่ายได้อีกด้วยนะครับซึ่งถือเป็นแชมป์แรกของเจ้าตัวบนเส้นทางการคุมทีมนะฮะ นอกจากนี้ก็ยังมีชื่อของราฟาเอลเบนิเตสอดีตผู้จัดการทีมหงส์แดงที่ตอนนี้กำลังว่างงานหลังจากถูกยกเลิกสัญญาในการคุมทีมในชนิดซุปเปอร์ลีกเมื่อหลายเดือนก่อนอีกด้วยนะครับ ก็ปิดท้ายข่าวของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับก็ในที่สุดติดทีมชาติอังกฤษแล้วนะครับหลังจากที่แกเรธ เซาเกตเปลี่ยนใจนะครับก็หนีไปเล่นในศึกยูโร 2020 ด้วยนะครับโดยเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ก็จะ ติดขุนพลทีมชาติอังกฤษชุดลุยยูโร 2020 โดยเบอร์เสื้อนะครับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จะสวมเสื้อหมายเลข 22 นะครับส่วนจอร์แดน แฮนเดอร์สันจะสวมเสื้อหมายเลข 8 นะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ไปเล่นกับทีมชาติอังกฤษอย่าเจ็บกลับมานะครับก็ขอให้ทีมชาติอังกฤษได้แชมป์ยูโร 2020 แล้วกันเพราะแอดมินตามเชียร์นะจ๊ะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ 2 มิถุนายนนะครับก็ข่าวเยอะจริงๆนะฮะก็เลยมี 2 ช่องทางให้ได้เลือกชมกันนะครับนั่นก็คือชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลแล้วก็เด็กครับแฟนบอลพันธุ์แท้นะครับ แฟนๆก็กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้พบกับข่าวลิเวอร์พูลแบบเข้มข้นนะครับก็มีช่วงเช้าช่วงเย็นให้ได้ติดตามชมกันนะครับชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาจวดกันใหม่สวัสดีครับ